ครับก็ ฝนตกนะครับหนักมากๆครับก็เลยต้องพาบุญรอด กับแม่ไม้นะครับ พาเข้ามาที่ ที่บ้านนะครับเข้าที่พักนะครับเพราะว่ากลัวน้องจะไม่สบายนะครับ ค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับวันนี้ครับ เมื่อกี้ตอนที่ไป ยังหานั่นหานี่อยู่ครับยัง เพราะว่ายังเก็บของครับอยู่ๆก็ฝนมาทันทีครับ รอดอดอีกแล้วครับ ก็ตาก็เปียกเปียกนะครับไก่อบฟางก็ ไม่สุกอีกต่างหากครับ ฝนตกค่อนข้างที่จะแรงครับ นะครับ ฝนตกค่อนข้างที่จะหนักครับก็เลยต้องรีบเอาน้องเข้ามาที่บ้านครับ กลัวว่าน้องจะไม่สบายนะครับไม่รู้ว่าแม่แม่จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับที่พูดออกไปนะครับเพราะว่าฝนค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็เสียงดังครับ อ่ะคนนี้คนฟ้าหาเรื่องให้ตาไม่สบายแล้วครับ แบบมาแบบปุ๊บปั๊บมาเลยครับฝนครับลมมาแล้วก็ตามกระหน่ำมาเลยครับ ตาก็เปียกฝนนะครับ มาบุญรอดเหมือนกับจะชอบครับแต่ว่าเอ่อพ่อควานกับตาก็ไม่โอเคนะครับถ้าเดินตัวเล็กเจอฝนนานๆครับเราก็ไม่โอเคครับ เอ่อวันนี้ก็เลยต้องเปลี่ยนที่ เข้ามานอนข้างในปกติครับ อืม กำลังตั้งวงกำลังจะกินข้าว พอดีเลยครับ ฝนมาก่อนครับทุกอย่างยกเลิกหมดเลยครับ คือต้องไปเอาน้องเข้าบ้านก่อนครับ ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม นะครับทางช่องเด็กชายบุญรอด family ครับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยเพื่อสุขภาพของน้องนะครับถึงคนจะเปียกคนยังไม่ได้กินข้าวแต่ขอให้น้องเข้ามาอยู่ในที่สบายแล้วก็โอเคครับ ครับก็เข้าที่พักเป็นที่เรียบร้อยครับฝนตกไม่บอกกล่าวครับ ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมสวัสดีครับ